มื้อนี้ก็เฮ็ดอยากเฮ็ดกินคือเก่าจ้า อยู่ไปไร่นะคะ ไปพ้อเครือหมาน้อยเนาะ ก็เลยคิดว่าสิเอามาเฮ็ดขนมหวานกินกันนะ คือลักษณะใบของเพิ่นนะคะ เหมือนใบโพธิ์นะคะ เป็นรูปหัวใจ อ่า มีขน เป็นพืชสมุนไพรนะคะ มีสรรพคุณทางยามากมายเลยนะคะ จิ๋วหลิวสิยกตัวอย่างคร่าวๆให้ฟังนะคะ เครือหมาน้อยนะคะ หรือเรียกว่ากรุงเขมานะคะ ยาลดการดูดซึมของน้ำตาลและไขมัน จึงเหมาะที่จะใช้เป็นอาหารของผู้ป่วยเบาหวานนะคะ เครือหมาน้อยเป็นยาช่วยย่อยอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ จุกท้อง อ่า หมอ หมอยาพื้นบ้านนะคะ ใช้เครือหมาน้อยเป็นยาแก้ปวดเมื่อย แก้ปวดหลัง ปวดเอว แก้ไข้นะคะ เจ็บคอ ไข้ออกตุ่มนะคะ ความดันได้ด้วยนะคะ นี่คือสรรพคุณคร่าวๆ แต่ประโยชน์ของเขานะคะ มีเยอะมากมายเลยนะคะ วิดีโอเครือหมาน้อยนะคะ มักใส่ใบเตยจ้ะ ทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมง ก็จะได้เป็นวุ้นๆนะคะ มาตักกินกับน้ำกะทิ หวาน เย็น กินแล้วสดชื่นแฮงจ้า